เร่งแล้วเร่งแล้วอย่าขึ้นไปเด้อย่าขึ้น อย่าขึ้น เร่งค้อน เร่งค้อน โอ้ยขึ้นไปหยัง โอ้ยขึ้นไปเฮ็ดอิหยัง โอ้ โอ้ หมุนขึ้นไปเรื่อยๆนกอยู่ข้างล่างพี่ขึ้นไปหยัง คือขึ้นไปหาท่าโดดบ่ ดิ่งลงมาติซั้น โอ้ยเหนียวจริง เหนียวจริง เหนียวจริง นั่นพลาดแล้วบาดสมบ่บาดนี่ โอ้ยฮ้องกูกๆบาดนี่ เป็นจั่งใด คือเร่งค้อนดนแท้ โอ้ยได้กินข้าวสักที โอ้ ได้กินข้าวแล้วครับ ไป เก็บแต้มกัน